เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะคะของ K4 Plus นะคะที่รวมเอาแพลตฟอร์มของ K4 Communication ไว้บนแพลตฟอร์มหนึ่งเดียวนะคะ สามารถโหลดได้แล้ววันนี้นะคะ และหลายๆ คนถ้าเผื่อว่าอยากจะเติมเงินกับทาง K4 ผ่านระบบ K4 Plus ก็สามารถดูวิธีการเติมเงินดังนี้ค่ะ
เมื่อเราโหลดแอป K4 Plus ลงบนหน้าจอโทรศัพท์ของเราแล้วนะคะ เราสามารถที่จะคลิกเข้าไปที่ในแอปได้นะคะ อย่างตัวอย่างเวลาที่ว่าเราโหลดเสร็จมันก็จะมีแพลตฟอร์ม K4 Plus บนหน้าจอโทรศัพท์เรา แล้วก็คลิก K4 Plus ค่ะ เราสามารถที่จะติดต่อไม่ว่าจะเป็น Line นะคะ แพลตฟอร์ม K4 Communication หรือว่า Facebook นะคะ หรือ TikTok YouTube นะคะ ผ่านแพลตฟอร์ม K4 Plus ได้นะคะ เพราะว่าบริษัท K4 นะคะ รวมเอาแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ ที่อยู่บนโซเชียลนะคะ ไว้สำหรับให้กับทุกๆคนได้ง่ายในการติดต่อข่าวสารกับทางบริษัทค่ะ เมื่อทุกๆคนนะคะ จะเติมเงินเราก็สามารถที่จะคลิกเติมเงินตรงช่องนี้ได้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็เลือกจำนวนเงินค่ะ เติม100 บาท แล้วก็มาเพิ่มเบอร์โทรใส่ช่องเบอร์โทรค่ะ 0919200146 แล้วทุกๆคนถ้าเผื่อว่าใส่เบอร์โทรศัพท์แล้วเราก็สามารถยืนยันการเติมเงินค่ะ ก็จะมี QR code เด้งมาที่โทรศัพท์ของเราค่ะ เราสามารถขยายแล้วก็สามารถบันทึก QR code ไว้ในเครื่อง แล้วก็ไปสแกนจ่ายผ่านแอปธนาคารของเราได้ง่ายๆเลยค่ะ เท่านี้เองก็เสร็จสิ้นสำหรับการเติมเงินของซิม K4 ค่ะ ขอบคุณค่ะ